มาอัปเดตค่ะ อัปเดตหน้างานค่ะ แต่จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องของนางลี่นะคะ Khlojit Wetchakama เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เทคานแกะแบบเรียบร้อยแล้วเนาะ กำลังเตรียม เอ่อ ต่อประปาค่ะพี่น้อง ต่อประปาอยู่ ต่อระบบ อ่า เกี่ยวกับห้องน้ำเนาะค่ะ ซักล้าง ก็มื้อนี้ว่าจะถมเอาดินเข้าในตัวบ้านนี่นะคะ ว่าจะถมดินมื้อนี้ เอาดินเข้า มื้อนี้ก็คนงานก็พร้อมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ร้อยกว่าตารางเมตรนี่แหละค่ะ แต่ว่าห้องเพิ่นใส่เต็มเลยค่ะ จัดเต็มเลยห้อง เบิ่งคาน ห้องมีทั้งหมดห้าห้องนะพี่น้อง ห้องโถงก็มีห้องเดียว ห้องบ่ใหญ่ปานใด อัปเดต อัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามนางลี่เด้อจ้า ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปของนางลี่ค่ะ อัปเดต อัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ต่อประปาค่ะพี่น้อง ต่อระบบห้องน้ำ ระบบซักล้าง ทุกอย่างนะคะ มื้อนี้กำลังรอรถดินค่ะพี่น้อง จ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ จั่งใดก็นางลี่ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ บ้านแต่ละหลัง จะประมาณใด เฮ็ดฮอดไสแล้วกะ ค่ะ สวัสดีค่ะ